เดินเป็นแถวเหรอก็สวยอ้าว
เอาตาม
ผ้าไตรผ้าไตรนำผ้าป่า ใครออกใครอุ้มผ้าไตร
อ่าพี่พี่อรไทย
โยมเอาผ้าออกมาซะก่อน
เอาผ้าออกมาก่อน
เอาดึงเอาผ้าออกมาก่อน สวยครับขอบคุณ
โอ้สวยนะ
อ้าวโยมอุ้มผ้าไตรนะ พร้อมกันเลยยังฮะ เราสวดอิติปิโสไปด้วยเมื่อเวลาแห่พระป่าแห่กลองยาวดีไหม อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม เสติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตาเวทิตาโพเวนโย เห ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสโยคานิอัตตปุริสโภคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอาชาลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
แถวอีสานนี่ลินไปเรื่อยอย่างเงี้ย พอกลองยาวแล้วก็ลิน
ใช่ใช่เขาจะแห่รอบเลยแหละ
เดี๋ยวปีหน้าจะได้รอบ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาผ้าป่า
แล้วในชีวิตเหรอ
ในชีวิต
ว้าว
จริง ไม่เคย ไม่เคยไป
คงจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคย
แล้วก็